อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะทุกคนวันนี้เราเราจะมาทำการเรียนการสอนนะคะเรื่องระบบนิเวศนะคะของรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งก็คือความหมายของระบบนิเวศนะคะหรือว่าตรงกับภาษาอังกฤษก็คืออ่า ecosystem นะคะมันก็หมายถึงอ่ะ ระบบนิเวศนะคะหลายๆระบบมารวมกันเนาะซึ่งนะคะในระบบนิเวศก็คือจะนะคะจะมีสิ่ง มีชีวิตหลากหลายชนิดมารวมกันอย่างเช่นมีสิ่งมีชีวิตนะคะหนึ่งชนิด จากนั้นก็มีจำนวนหลายตัวนะคะอย่างเช่นในรูปในรูปกวางจากนั้นนะคะเป็นสังคมของสิ่งมีชีวิตก็หมายถึงว่ามีสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะจากนั้นก็มารวมกันอยู่ในระบบนิเวศนะคะและระบบนิเวศหลายๆชนิดนะคะหรือหลายๆประเภทมารวมกันกลายเป็นโลกใบนี้ของเรานั่นเองนะคะหรือที่เรียกว่า biosystem นั่นเองนะคะ อ่ะต่อมานะคะประเภทของระบบนิเวศนะคะเขาแบ่งออกตามนะคะการถ่ายเทมวลสารแล้วก็พลังงานได้เป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือระบบนิเวศอิสระนะคะ isolate ecosystem นะคะอันนี้มันจะเป็นแค่ในทฤษฎีนะคะซึ่งไม่มีจริงในปัจจุบันหรือในในโลกนี้นะคะอันที่สองก็คือระบบนิเวศแบบปิดนะคะหรือว่า closed ecosystem อันนี้เป็นการจำลองขึ้นมานะคะอย่างเช่น ในขวดโหลนะคะหนึ่งใบก็มีการจำลองว่าเอาพืชมาปลูกเอาน้ำมาใส่เอาสิ่งมีชีวิตมาใส่นะคะว่าสิ่งมีชีวิตมันจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่นั่นเอง ส่วนแบบที่สามนะคะอันนี้ก็คือ Open นะคะ Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศแบบเปิดนะคะตัวนี้ก็คือเป็นระบบนิเวศที่มีอยู่จริงนะคะบนโลกใบนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะถ้าเขาใช้เกณฑ์นะคะถ้าแบ่งตามที่อยู่ในธรรมชาติก็จะมีตัวที่หนึ่งระบบนิเวศบนบกนะคะ ตัวนี้ก็อย่างเช่นย่อยออกมาตัวที่หนึ่งก็คือระบบนิเวศป่าไม้หรือว่า forest ecosystem นะคะก็มีป่าไม้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ในเขตร้อนนะคะป่าไม้ในเขตหนาวนะคะใช้ได้เหมือนกันอันที่สองระบบ นิเวศทุ่งหญ้านะคะ grassland นะคะ ecosystem ก็คือระบบนิเวศที่มีพืชตระกูลหญ้านะคะปกคลุมอยู่จำนวนมากนั่นเองที่เรารู้จักกันโดยส่วนใหญ่ถ้าเราดูตามสารคดีก็คือจะเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาใช่ไหมคะที่อยู่ในแอฟริกาซึ่งเป็นแหล่งที่ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดอยู่ อันที่สามก็คือระบบนิเวศทะเลทรายนะคะ desert ecosystem ตัวนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่มีฝนตกน้อยนะคะ มีความแห้งแล้งเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะชนิดที่สองก็คือระบบนิเวศน้ำนะคะ Aquatic Ecosystem เนาะอ่าแล้วถ้าดูเราดูจากรูปนะคะก็จะเป็นอ่าแหล่งน้ำตามห้วยหนองคลองบึงนะคะไม่งั้นก็เป็นมหาสมุทรเป็นทะเลต่างๆเหล่านี้ เนาะอ่าต่อไปนะคะถ้านะคะถ้าแบ่งระบบนิเวศตาม เทคโนโลยีของมนุษย์นะคะอันที่หนึ่งก็คือระบบนิเวศอุตสาหกรรมนะคะ Industrial System ก็คือเขาจะดูที่ว่าความเจริญนะคะการใช้เทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะเพื่อนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้งานนะคะอันที่สองระบบนิเวศเกษตรนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนนะคะพื้นที่จากธรรมชาตินะคะให้มนุษย์นะคะสามารถเพาะปลูกพืชเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนั่นเอง อันที่สามนะคะคือระบบนิเวศเมืองนะคะ Urban Ecosystem ตัวนี้ก็คืออเป็น ระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะมีการใช้พลังงานมาเกี่ยวข้องมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะไฟฟ้าหรือนิวเคลียร์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะความหลากหลายทางชีวภาพ นะคะหรือความหลากหลายทางพันธุกรรมเนาะอันนี้ก็อย่างเช่นมนุษย์นะคะมนุษย์อย่างในเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ก็มี สามสายพันธุ์ใช่ไหมคะอย่างแมวนะคะแมวก็มีทั้งขนสั้นขนยาวนะคะปูเป็นปูเหมือนกันแต่ว่ามีรูปร่างที่แตกต่างกันสุนัขนะคะสังเกตที่รูปร่างแล้วก็ขนของสุนัขนะคะก็มีหลากหลายชนิดด้วยนะคะ ต่อไปความหลากหลายของชนิดพันธุ์นะคะหรือว่าสปีชีส์นะคะ diversity อ่ะอย่างเช่นนกก็จะมีนกพิราบมีเหยี่ยวมีนกกางเขนนะคะส่วนปลาก็จะมีทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มนะคะพืชก็จะมีอ่าพืชยืนต้นล้มลุก เนาะนะคะสามารถที่จะอ่าดูได้นะคะ ต่อไปความหลากหลายนะคะของสิ่งมีชีวิตระดับระบบนิเวศนะคะก็จะมีระบบนิเวศป่าชายเลนอันนี้ก็คือจะหมายถึงบริเวณที่เป็นกึ่งน้ำกึ่งบกนะคะระบบนิเวศในทะเล มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่อาศัยอยู่ได้นะคะระบบนิเวศในทุ่งระบบนิเวศทะเลทรายน้ำจืดนะคะป่าดิบชื้นมันก็จะมีการแบ่งแยก ประเภทหรือ จำนวนสิ่งมีชีวิตได้นะคะต่อไปปัจจัยนะคะที่มีผล หรืออิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศถ้าเป็นทางกายภาพก็จะมีตัวแรกเลยคือแสงสว่าง แสงสว่างจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมนะคะของสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นถ้าเป็นสัตว์นะคะที่ที่ชอบอ่าออกหากินเวลากลางคืนนะคะอย่างเช่นนกฮูกผีเสื้อกลางคืนนะคะถ้ามีแสงน้อยอ่ะสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะสามารถที่จะมองเห็นหรือว่าสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ดีกว่า หรือดอกบัวนะคะคือจะบานในช่วงเช้าที่มีแสงสว่างมากๆนะคะแล้วก็จะหุบในช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์หมดไปนะคะตัวที่สามน้ำนะคะ น้ำก็คือจะ ช่วยในการผ่อนคลายความร้อนนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพืชได้นั่นเองนะคะพืชจะมีความ หลากหลายได้นะคะก็ต้องมีน้ำเป็นปัจจัยมาควบคุมด้วยนั่นเองส่วนตัวต่อไปนะคะอุณหภูมิอุณหภูมิจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมนะคะต่างๆของสัตว์ไม่ว่าจะเป็น ความยาวของขนนะคะการจำศีลหรือการอพยพนะคะหนีความหนาวเย็นนะคะต่างๆดินนะคะ ดินก็มีหลากหลายชนิดและก็ทำให้พืชนะคะที่เกิดในบริเวณที่มีดินแต่ละชนิดแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะคะ อันหัวข้อที่สองก็คือปัจจัยทางชีวภาพนะคะก็คือหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะมีอิทธิพลหรือมีปัจจัยที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นหนอนนะคะดูจากในรูปนี้อ่าหนอนนะคะไปกินใบไม้ก็ทำให้ใบไม้ตรงเนี้ยขาดหายไปนะคะ ไส้เดือนนะคะไส้เดือนก็คือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับนะคะปรับสมดุลหรือปรับความอุดมสมบูรณ์ของดินในบริเวณ ที่มันอยู่ได้นั่นเองนะคะต่อไปความสัมพันธ์นะคะของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันอ่าส่วนอันแรกนะคะก็คือเป็นภาวะพึ่งพากัน mutualism นะคะตัวนี้ มีอ่าขอยกตัวอย่างก็คือเป็นปลวกกับโปรโตซัวนะคะปลวกมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินไม้หรือที่เราเรียกว่าเซลลูโลสใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าตัวที่ย่อยไม้จริงๆนั้นก็คือตัวโปรโตซัวที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของปลวกนั่นเองนะคะ สองชนิดนี้อ่า สามารถที่จะได้ประโยชน์ร่วมกันแต่ไม่สามารถแยกกันอยู่ได้นะคะสองสิ่งนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะคะถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปตัวหนึ่งจะตายนั่นเองอันที่สองการได้ประโยชน์ร่วมกันอันนี้หมายถึงว่าต่างคนต่างอยู่ค่ะแต่ถ้าเขามาอยู่ร่วมกันเขาจะได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างเช่นผีเสื้อกับดอกไม้อ่าผีเสื้อต้องการน้ำหวานจากดอกไม้ดอกไม้ก็ต้องการให้ผีเสื้อมาผสมเกสรให้ตัวเองเพื่อที่จะมีเมล็ดมีผลเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะภาวะอิงอาศัยหรือเกื้อกูลกัน ตัวนี้ ก็อย่างเช่นนะคะนกอ่ะมาสร้างรังบนต้นไม้นะคะนกได้ประโยชน์แต่ต้นไม้ก็ไม่ได้เสียประโยชน์แต่อย่างใดเหมือนในสัญลักษณ์ก็คือบวกกับศูนย์นะคะบวกอันนี้คือนกนกได้ประโยชน์คือได้สร้างบ้านบนต้นไม้แต่ว่าต้นไม้ศูนย์หมายถึงว่าก็ไม่ได้เสียประโยชน์หรือได้ประโยชน์แต่อย่างใดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะภาวะปรสิตหรือว่าพารา พาราซิ อ่าปรซิมนะคะ ตัวนี้ก็อย่างเช่น สุนัขกับเห็บหมัดนะคะเห็บหมัดก็คือเป็นปรสิตไปอาศัยอยู่ในสุนัขแล้วก็ไปดูดเลือดนะคะของสุนัขสร้างความรำคาญให้กับสุนัขก็คือปรสิตได้ประโยชน์แต่สุนัขเสียประโยชน์ก็คือจะเป็นเครื่องหมายบวกกับลบนั่นเองนะคะ ต่อไปภาวะการล่าเหยื่อนะคะ predation ก็สัญลักษณ์ก็คือบวกลบหมายถึงว่าฝ่ายที่ไปล่าเขานะคะได้ประโยชน์ก็คือเป็นบวกแต่ฝ่ายที่ถูกเขาล่าเป็นอาหารเขาก็คือจะเป็นลบก็คือเสียประโยชน์นั่นเองนะคะอย่างเช่นเสือไปกินกวางอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระบบในระบบนิเวศจะมีองค์ประกอบหรือส่วนประกอบอยู่สามส่วนหลักๆด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือผู้ผลิตนะคะหรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์ก็ได้แก่พืชชนิดต่างๆนะคะที่อยู่บนโลกใบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่านะคะ พืชมันสามารถที่จะสังเคราะห์ด้วยแสงได้เพราะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในโลกเท่านั้นนะคะที่มีคลอโรฟิลล์หรือสารสีเขียวนะคะที่จะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ต่อจากนั้นผู้บริโภคนะคะหรือว่า consumer หมายถึงสิ่งมีชีวิตนะคะที่ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ด้วยแสงได้อ่ะมันจำเป็นต้องไปบริโภคพืชนะคะและสิ่งมีอ่าสิ่งชีวิตที่บริโภคเขานะคะก็จะมีทั้งผู้ที่บริโภคพืชผู้ที่บริโภคสัตว์หรือบริโภคทั้งพืชและก็สัตว์หรือบริโภคซากพืชซากสัตว์ก็ได้นะคะ ส่วนประเภทที่สามก็คือผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ก็คือ decomposer นะคะพวกนี้ก็ได้แก่แบคทีเรียเห็ดรานะคะ ทำหน้าที่ก็คือว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ตายไปแล้วนะคะ สองชนิดก็คือแบคทีเรียแล้วก็เห็ดราจะทำให้ในการย่อยสลายเพื่อให้เขากลับไปเป็นปุ๋ยอยู่ในดินเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะห่วงโซ่อาหารหรือว่าฟู้ดเชนนะคะตัวนี้ก็คือการถ่ายทอดพลังงานกันเป็นทอดๆตามลำดับนะคะในระบบนิเวศหรือที่เราเรียกกันว่าการกินกันเป็นทอดๆนั่นเองนะคะอย่างเช่นเริ่มต้นที่พืชพืชเป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะต่อจากนั้นผู้บริโภคพืชก็คือหนอนอ่ะก็มากินพืชต่อจากนั้นนกนะคะซึ่งเป็น สิ่งมีชีวิตที่มันจะมากินหนอนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็มีการส่งต่อพลังงานการเป็นทอดๆหรือเป็นห่วงโซ่นั่นเองนะคะส่วนอันที่สามนะคะสายใยอาหารหรือฟู้ดเวฟตัวนี้นะคะก็ ก็เหมือนเอาง่ายๆก็คือว่าเป็นการรวมนะคะฟู้ดเชนหรือสายหรือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่มารวมกันนะคะมีความสลับซับซ้อนกันมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเราดูจากรูปนะคะก็จะเห็นว่าผู้ผลิตส่วนใหญ่ก็คือพืชใช่ไหมคะต่อจากนั้นสัตว์ต่างๆก็คือเข้ามากินพืชแล้วก็มีการกันกินกินกันเป็นทอดๆต่อไปนะคะ การถ่ายทอดพลังงานนะคะมีสามแบบด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือพีระมิดจำนวนของสิ่งมีชีวิตตัวนี้หมายถึงว่าอะไรก็ตามนะคะที่ที่มันเป็นผู้ผลิตนะคะมันจะมีจำนวนมากกว่าผู้บริโภคอย่างเช่นพืชใช่ไหมคะมีจำนวนสองร้อยตั๊กแตนหนึ่งร้อยหมายถึงว่าอ่ะตั๊กแตนมีร้อยตัวมากินพืชอย่างเงี้ยจากนั้นกบก็มีหกสิบนะคะก็คือน้อยกว่าตั๊กแตนจากนั้นก็มีเหยี่ยวนะคะที่ลดหลั่นไปเรื่อยๆอีกทีนึงนะคะ ต่อไปพีระมิดของมวลสิ่งมีชีวิตหมายถึงว่าน้ำหนักนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ พืชนะคะมีจำนวน หนึ่งแสนกิโลกรัมนะคะ จากนั้นก็เป็นกระต่ายนะคะ ก็คือตัวเล็กกว่าใช่ไหมคะ หรือน้ำหนักน้อยกว่า แล้วก็จะมีงูมีเหยี่ยวนะคะ ก็คือจะลดลง สิบ เท่านะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันหายไป ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นพีระมิดพลังงานนะคะ หรือที่เราเรียกกันในกฎสิบนะคะ หมายถึงว่าการที่เรากินกินพืชหรือกินสิ่งมีชีวิตต่างๆไปนะเรากินไปแล้วนะคะ แต่พลังงานที่เราได้รับมันจะหายไป สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นนะคะหนอนกินพืช ทั้งที่พืชมีพลังงานตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลแคลอรี่นะคะ แต่หนอนจะได้รับแค่ หนึ่งหมื่น กิโลแคลอรี่ อ่ะพอหนอนมี หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ กบมากินหนอนต่อ จากแทนที่จะได้ หนึ่งหมื่น แต่กบได้ก็แค่เพียง หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ จากนั้นอ่ะนะคะ งูก็กินต่อไปก็ได้แค่ สิบ กิโลแคล แล้วก็เหยี่ยวกินกบไอ้กินงูไปก็เหลือแค่ หนึ่งนะคะ ดังนั้นก็คือสอดคล้องว่าสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นเรานะคะ เราเป็นมนุษย์เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องกิน กินสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เท่านั้น เราจะต้องกินพืชด้วยนะคะ เพื่อที่ให้เราจะได้รับพลังงานที่เพียงพอนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะครูก็ขอจบนะคะ การสอนนะคะ เรื่องระบบนิเวศ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ